อูยูและบิงซูอยู่กันที่ร้าน Second Edition นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะ น้องสุนัขสามารถเข้าห้องแอร์ได้เลย ซึ่งร้านนี้จะมีความ Pet Friendly แบบขั้นสุดมาก มาถึงก็มีถาดน้ำเตรียมรอไว้ให้น้องๆเลยค่ะ และทางร้านก็แจ้งทันทีเลยค่ะว่าน้องสามารถขึ้นนั่งโซฟาหรือเก้าอี้ได้ทั้งหมดเลย ตรงเนี้ยน่ารักมากๆค่ะ ใครพาน้องสุนัขมาด้วย happy แน่นอน เนี่ยน้องบิงซูก็คือได้นั่งโซฟาพักผ่อนชิลๆอยู่ข้างๆเรา น้องอ่ะดูชอบมากเลยค่ะ ส่วนน้องโอยูก็ได้นั่งมองชมวิวระหว่างรอเราทานอาหารสนุกเข้าเลย นั่งรอได้ไม่นานทางร้านก็มีขนมปังบาแกตมาเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟเบาๆก่อน main course ค่ะ ครั้งนี้มาชิมเป็นคอร์ส Premium Sharing Set for two persons หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ของ Hungry Hub ค่ะ คอร์สนี้สามารถเลือกอาหารได้ทั้งหมด สี่ เมนูเลยค่ะ ลองชิมเป็นทรัฟเฟิลพิซซ่าทรัฟเฟิลหอมๆ ชีสเยิ้มๆ อร่อยมาก ซึ่งระหว่างรอน้องโอยูก็คือเคลิ้มๆจะหลับแล้ว เมนูนี้คือพาสต้าผัดพริกกระเทียมและเป็ด confit สไตล์ฝรั่งเศสอร่อยมากซี่โครงแกะย่างกับซอสเนยแบบโพวองสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนทาน